สวัสดีครับ วันนี้ก็ สามปูไม้ขาว เจ็ดโมงเช้า คิดว่า ไม่มีงานแน่ๆนะครับ คิดเลยนะ ก็ตอนแรกว่าจะหาที่นั่งในปตท.แต่ว่าแดดมันร้อนมากเลยนะครับ ไม่มีที่จะสิงเลยนะครับ ก็เลยต้องมาอยู่ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยก็คือใจกลางพอดีนะครับ ใจกลาง เป็นสามแยก สามแยกของสนามบินนะครับ ทางนู้น ทางนู้นจะไปทางสนามบินนะครับ ทางนู้น แล้วก็มุมนี้ก็จะเป็น ก็จะเป็นโรงแรมอะครับ แถวนี้ ก็จะมีที่นั่งให้ ให้นั่งอย่างนี้ ประมาณนี้นะครับ เราก็เลยได้มีที่นั่งทานข้าวนะครับ อืม ซื้อข้าวมา สามสิบห้าบาทนะครับ ไม่กินไม่ได้ครับ ข้าวเช้าเนี่ยเป็นมื้อสำคัญ ถ้าไม่กินเนี่ยจะเป็นลม เคย เคย เคยไม่กินข้าวเช้าอยู่พักหนึ่งครับ แล้วมันรู้สึกเวียนหัวหน้ามืด อันนี้เราจะ จะดูงานนะครับว่า เออ เช้าๆอย่างนี้มันยังมึนๆอยู่เนาะ ตอนนี้ Foodpanda นะครับ แบตสาม แบตสี่ ไม่มีงานกันแล้วนะครับ แบตสาม แบตสี่ แบตห้า ส่วนมากต้องมานั่งรอกดงานนะครับ ซึ่งนิกได้งานมาสาคูไม้ขาวนะครับ เจ็ดชั่วโมง เริ่มหกโมงแต่นิกมาสายนะครับ ก็คง ก็ดีกว่าโนโชว์นะครับ เพราะว่าถ้ามาสายก็คงจะแบตขึ้นยากนะครับ แต่ว่านิกก็ยังได้ชั่วโมงอยู่นะครับ ก็ไม่รู้ว่าแบตจะขึ้นหรือเปล่าหรือจะลง แต่คิดว่าไม่ ไม่น่าลงนะ เพราะว่านิกก็ไม่ได้ทำอะไรผิดเนาะ แล้วก็เมื่อเช้ามีความตื่นเต้นก็คือเงินไม่ ไม่ตัดนะครับ เงินไม่ ยอดเงินไม่ตัด ก็เลยนี่ต้องส่งสนับสนุนไป เขาก็เลยตัดให้นะครับ <chuckles> ถ้าเราไม่สนับสนุนส่ง ส่งฝ่ายสนับสนุนไปเนี่ย เขาไม่ตัดยอดให้เราเนี่ยก็คือ เราจะเข้างานไม่ได้วันพรุ่งนี้นะครับ โนโชว์นะครับ เราต้องคอยสังเกตดีๆนะครับ เรื่องนี้สำคัญนะครับ แล้วก็ส่วนมากนี่ช่วงนี้จะเป็นงานภูเก็ตจะเป็น จะ จะเป็นงานรัศดาดีนะครับ พยายามกดให้ได้รัศดาแต่ว่าค่อนข้างยากนะครับ พรุ่งนี้นิกมีลาวัยตอน สิบเอ็ดโมงสี่สิบห้า นะครับ นิกได้มา สี่ ชั่วโมง ทุกวันนิกไม่ นิกจะได้ชั่วโมงตอนเช้าเฉยๆนะครับ แล้วนิกมาลุ้นกะช่วงเย็นตอน ตอนที่นิกทำงานเนี่ยแหละ คอยกดไปเรื่อยๆ เมื่อวานนี้ก็ได้มาทั้งหมด สามสิบ ออเดอร์นะครับ สามสิบ ออเดอร์ในรอบ สอง เดือนกว่าที่ทำงานมาเนี่ยได้ สามสิบ ออเดอร์ครั้งแรกนะครับ ก็ ก็มีความ มีความ มีความดีใจภูมิใจ <chuckles> เพราะว่างาน สามสิบ ออเดอร์เนี่ย สำหรับนิกเนี่ย นิกว่ามันได้ ได้ยากนะครับ สำหรับนิกนะ คนอื่นเนี่ย รุ่นพี่อะไรเงี้ย มันแน่นอนอยู่แล้ว มันได้อยู่แล้วนะ เพราะว่าเขาชั่วโมงเยอะ เขาเล่นตั้งแต่ เจ็ดโมงยันนู่นเที่ยงคืนครึ่ง มันไม่ สามสิบ ให้มันรู้ไปใช่ไหม แต่ของนิกเนี่ย นิกมีเป็นชั่วโมงนะครับ นิกจะได้ประมาณ นิกจะอยู่ที่ประมาณวันหนึ่ง เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงนะครับ ถ้าเผลอๆนี่ ก็ถ้าเป็นสิบชั่วโมงก็มีเหมือนกันแต่จะได้งานปากคอกอย่างเงี้ยงานไม่ค่อยเข้านะครับวันนั้นได้ปากคอกหกชั่วโมงงานไม่มีเลยจะบ้าตาย อยู่บางบางวันปากคอกก็ดีดีนะครับแต่บางวันปากคอกนี่ก็ เหนื่อยใจจริงๆนะครับไม่รู้จะไปนอนตรงไหนนั่งไหน อย่างเนี้ยมาสาคูไม้ขาวนี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะไปนั่งไหนนอนไหนเหมือนกัน มาแบบงงๆแล้วก็ งานเขางานกว้างขึ้นนะครับไปถึงไม้ขาวเลยแต่นี้ก็คิดว่าจะอยู่ใจกลางนี่แหละเพราะว่า ก็ถ้าเกิดเราไปอีกก็จะเสียเวลาเสียน้ำมันอีกนะครับแล้วก็เหนื่อยอีกนะ มาดูกันนะว่า มาช่วยกันลุ้นหน่อยนะว่าจะได้กี่ชั่วโมงจะได้งานกันกี่โมงนะครับ